ประเทศไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้เผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมอย่างรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนในหลายพื้นที่ น้ำที่ท่วมสูงทำให้ถนนหลายสายถูกตัดขาด การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบาก โรงเรียนหลายแห่งต้องปิดตัวชาวบ้านหลายครอบครัวถูกบังคับให้ย้ายไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและบ้านเรือนเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจชุมชนการเกษตรและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนอย่างลึกซึ้ง น้ำท่วมครั้งนี้เกิดจากปัจจัยหลายด้าน ทั้งฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องปัญหาการจัดการน้ำที่ไม่ทั่วถึง การระบายที่ไม่เพียงพอรวมถึงการขยายตัวของเมืองที่ลดพื้นที่รับน้ำตามธรรมชาติ เมื่อฝนตกลงมาในปริมาณมากน้ำจึงไหลลงสู่พื้นที่ต่ำและเกิดน้ำท่วมอย่างรวดเร็ว ผู้คนหลายคนต้องเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ต้องย้ายข้าวของหนีน้ำบางรายต้องสูญเสียทรัพย์สินที่สะสมมาหลายปี ความเครียดและความกังวลสะสมในจิตใจของประชาชนทำให้เกิดความตึงเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจ ความร่วมมือของชุมชนและเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนในช่วงวิกฤตนี้ ชาวบ้านหลายพื้นที่รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้าน บางคนอาสาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับระดับน้ำ บางคนช่วยย้ายข้าวของไปยังที่ปลอดภัย หรือร่วมมือกันสร้างแนวป้องกันน้ำท่วม เช่นการนำกระสอบทรายมากั้นบริเวณพื้นที่เสี่ยง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตำรวจและอาสาสมัครยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ พยายามช่วยเหลือผู้คนให้ปลอดภัยและเร่งระบายน้ำจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ นอกจากผลกระทบต่อชีวิตประจำวันแล้ว น้ำท่วมยังส่งผลต่อเศรษฐกิจอย่างชัดเจน ภาคเกษตรได้รับผลกระทบหนักพื้นที่เพาะปลูกข้าวพืชผักและสวนผลไม้หลายแห่งจมน้ำเสียหาย ชาวนาและชาวสวนต้องเผชิญกับความสูญเสียทั้งรายได้และอาหารที่ผลิตเอง โรงงานและธุรกิจขนาดเล็กบางแห่งต้องปิดตัวชั่วคราว ส่งผลให้แรงงานบางส่วนว่างงานชั่วคราว การค้าขายติดขัดและราคาสินค้าอาจปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากความเสียหายของทรัพยากร สถานการณ์น้ำท่วมยังสะท้อนถึงความจำเป็นในการวางแผนและจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศอย่างเป็นระบบ การพัฒนาระบบระบายน้ำการสร้างอ่างเก็บน้ำการฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำและการวางแนวทางป้องกันในชุมชนเป็นสิ่งที่จำเป็น การตระหนักรู้และเตรียมตัวรับมือก่อนเกิดเหตุสามารถลดความเสียหายและช่วยให้ผู้คนปลอดภัยมากขึ้น ในด้านสังคมและจิตใจของประชาชนน้ำท่วมครั้งนี้สอนให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความอดทนของคนไทย หลายครอบครัวต้องปรับตัวและหาทางอยู่รอดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แม้ว่าจะสูญเสียทรัพย์สินแต่ความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่ทำให้พวกเขายังคงมีความหวัง ความสามัคคีและความเอื้ออาทรในช่วงวิกฤตเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ การสื่อสารและการเผยแพร่ข้อมูลก็มีบทบาทสำคัญในช่วงน้ำท่วม การแจ้งเตือนล่วงหน้าเกี่ยวกับระดับน้ำ สถานที่อพยพและข่าวสารเกี่ยวกับการช่วยเหลือ ทำให้ประชาชนสามารถเตรียมตัวได้เร็วขึ้น เทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นแอปพลิเคชันติดตามน้ำท่วมแผนที่ออนไลน์และโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้คนรับข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น อย่างไรก็ตามปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย และความเสียหายที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นตัวเตือนให้เห็นถึงความจำเป็นในการพัฒนาระบบจัดการน้ำอย่างยั่งยืน การสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถรองรับปริมาณน้ำที่มากขึ้น การวางแผนใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด และการปรับปรุงระบบเตือนภัยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองข้ามได้ น้ำท่วมครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของเมืองใหญ่ต่อภัยธรรมชาติ เมื่อพื้นที่เมืองขยายตัวและพื้นที่ธรรมชาติถูกลดลง ความสามารถในการซับน้ำและระบายจึงลดลง ทำให้เกิดน้ำท่วมเร็วและรุนแรงขึ้น การออกแบบเมืองและระบบสาธารณูปโภคที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและน้ำฝนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในมุมมองขององค์การฟื้นฟูหลังน้ำท่วมชุมชนต้องร่วมมือกันในการทำความสะอาดบ้านเรือนและพื้นที่สาธารณะ การซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหาย การฟื้นฟูถนนและระบบสาธารณูปโภค รวมถึงการให้ความช่วยเหลือทางจิตใจแก่ผู้ประสบภัย เป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและยาวนาน การสนับสนุนจากภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรไม่แสวงหากำไรเป็นสิ่งสำคัญในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ ประสบการณ์จากน้ำท่วมครั้งนี้ยังสอนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การเตรียมตัวในระดับครัวเรือน การมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอาหารและน้ำสะอาดสำรองยารักษาโรคและแผนการอพยพเป็นสิ่งที่ช่วยให้ครอบครัวสามารถอยู่รอดได้ในช่วงวิกฤต นอกจากนี้การมีเครือข่ายสื่อสารกับเพื่อนบ้านและชุมชนช่วยให้สามารถประสานงานและช่วยเหลือกันได้เร็วขึ้น เรื่องราวน้ำท่วมหนักในประเทศไทยเป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนให้เห็นถึงความเปราะบางต่อภัยธรรมชาติ ความร่วมมือความเข้มแข็งและการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คนไทยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและฟื้นตัวจากสถานการณ์วิกฤตนี้ได้ แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ความสามัคคีและน้ำใจของผู้คนทำให้สามารถต่อสู้เพื่อทุกชีวิตและสร้างความหวังให้กับอนาคต เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าความเสียหายทางกายภาพเป็นสิ่งที่สามารถซ่อมแซมได้ แต่บทเรียนทางสังคมและความเข้มแข็งของผู้คนเป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป น้ำท่วมหนักครั้งนี้ทำให้เราเห็นว่าคนไทยสามารถรวมพลังช่วยเหลือกัน ฟื้นฟูชุมชน และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ความรักความเอื้ออาทรและความเข้มแข็งภายในใจของผู้คนคือสิ่งที่ทำให้สามารถฝ่าฟันทุกวิกฤตได้ สุดท้ายน้ำท่วมหนักไม่ได้เป็นเพียงภัยธรรมชาติ แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการปรับตัว การช่วยเหลือกันและการฟื้นฟูชุมชนให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ทุกชีวิตที่รอดพ้นจากวิกฤตนี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของความร่วมมือ ความอดทนและความหวังในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า ประเทศไทยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาได้เผชิญกับภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างรุนแรง น้ำที่ไหลเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆไม่เพียงสร้างความเสียหายทางกายภาพต่อบ้านเรือน ถนนหนทางและสิ่งสาธารณูปโภคเท่านั้นแต่ยังสร้างผลกระทบลึกซึ้งต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน หลายครอบครัวต้องสูญเสียทรัพย์สินและข้าวของที่สะสมมาหลายปี บางรายต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ต่อภัยธรรมชาติ และความสำคัญขององค์การเตรียมพร้อมล่วงหน้า เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้เกิดจากหลายปัจจัยที่ซับซ้อน ทั้งฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องการระบายและจัดการน้ำที่ไม่เพียงพอ การขยายตัวของเมืองที่ลดพื้นที่ซับน้ำตามธรรมชาติ และปัญหาการวางผังเมืองที่ไม่เหมาะสม ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำไหลลงสู่พื้นที่ต่ำอย่างรวดเร็วและล้นตลิ่ง แม้จะมีการเตือนภัยล่วงหน้าแต่ความรุนแรงของน้ำท่วมทำให้หลายพื้นที่รับมือไม่ทัน ผู้คนจำนวนมากต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน สิ่งที่เห็นชัดเจนคือความร่วมมือและความเข้มแข็งของชุมชน ในหลายพื้นที่ชาวบ้านช่วยเหลือกันในการย้ายข้าวของขึ้นที่สูง อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทำงานอย่างหนักเพื่อนำผู้คนไปยังพื้นที่ปลอดภัย การตั้งแนวป้องกันน้ำการวางกระสอบทรายและการแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับระดับน้ำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกคนพยายามรวมพลังเพื่อปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของเพื่อนบ้าน ผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นอีกด้านที่น่ากังวล พื้นที่เพาะปลูกข้าวพืชผักและผลไม้หลายแห่งถูกน้ำท่วมเสียหาย ทำให้เกษตรกรสูญเสียรายได้และอาหารที่ผลิตเอง บางโรงงานและธุรกิจขนาดเล็กต้องปิดตัวชั่วคราว แรงงานบางส่วนถูกเลิกจ้างชั่วคราว ความเสียหายทางเศรษฐกิจยังสะท้อนถึงความเปราะบางของระบบการผลิตและการจัดจำหน่ายสินค้า ความสามารถในการฟื้นตัวของชุมชนจึงขึ้นอยู่กับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ภาคเอกชนและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร น้ำท่วมไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงเรื่องเศรษฐกิจและทรัพย์สินเท่านั้น แต่ยังมีผลต่อสุขภาพและจิตใจของประชาชน การอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว การสูญเสียบ้านเรือนและความกังวลเกี่ยวกับอนาคตสร้างความเครียดสะสม ปัญหาน้ำเน่าเสียโรคติดเชื้อและการขาดแคลนน้ำสะอาดเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง ชุมชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจึงต้องทำงานอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันโรคและดูแลสุขภาพของประชาชน เทคโนโลยีและสื่อสารเป็นเครื่องมือสำคัญในช่วงวิกฤต การแจ้งเตือนล่วงหน้าการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับระดับน้ำ สถานที่อพยพและเส้นทางปลอดภัยผ่านโซเชียลมีเดียและแอปพลิเคชัน ทำให้ประชาชนสามารถเตรียมตัวได้ทันเวลา การสื่อสารที่รวดเร็วและแม่นยำช่วยลดความเสียหายและเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตของผู้คน ประสบการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความสำคัญขององค์การวางแผนและจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน การสร้างอ่างเก็บน้ำการปรับปรุงระบบระบายน้ำการฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำและการวางแนวทางป้องกันในชุมชนเป็นสิ่งจำเป็น การวางแผนอย่างรอบคอบสามารถลดความเสียหายและช่วยให้ผู้คนมีชีวิตรอดได้แม้ในสถานการณ์สุดวิกฤตคิว ในมุมของสังคมน้ำท่วมครั้งนี้เป็นบททดสอบความเข้มแข็งของคนไทย หลายครอบครัวต้องปรับตัวและหาทางอยู่รอดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แม้ว่าจะสูญเสียทรัพย์สินแต่ความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ทำให้พวกเขายังคงมีความหวัง ความสามัคคีและน้ำใจที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจและย้ำเตือนให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการร่วมมือและฟันฝ่าอุปสรรค ด้านการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่อง ชุมชนต้องร่วมมือกันในการทำความสะอาด ซ่อมแซมบ้านเรือนถนนหนทางและระบบสาธารณูปโภคการฟื้นฟูจิตใจผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นสิ่งสำคัญ เพราะความเครียดและความสูญเสียทางจิตใจสามารถส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับชุมชน น้ำท่วมยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความจำเป็นในการเตรียมตัวในระดับครัวเรือน การมีอาหารและน้ำสะอาดสำรองยารักษาโรคอุปกรณ์ช่วยชีวิตและแผนการอพยพเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้ครอบครัวอยู่รอดในช่วงวิกฤต นอกจากนี้การมีเครือข่ายสื่อสารกับเพื่อนบ้านและชุมชนช่วยให้สามารถประสานงานและช่วยเหลือกันได้อย่างรวดเร็ว อีกประเด็นที่สำคัญคือการวางผังเมืองและการออกแบบระบบสาธารณูปโภค การสร้างเมืองที่คำนึงถึงการระบายน้ำ การรักษาพื้นที่ชุ่มน้ำและการฟื้นฟูธรรมชาติสามารถลดความรุนแรงของน้ำท่วมในอนาคต ความเข้าใจและความตระหนักถึงความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันและลดความเสียหาย น้ำท่วมหนักครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงภัยธรรมชาติ แต่เป็นบทเรียนเชิงสังคมและจิตวิญญาณของผู้คน เหตุการณ์นี้สอนให้เราเห็นถึงความสามารถในการปรับตัว การช่วยเหลือกันและความเข้มแข็งของชุมชนแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ความสามัคคีน้ำใจและความหวังในอนาคตทำให้ผู้คนสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและสร้างชีวิตใหม่ได้ สุดท้ายน้ำท่วมหนักครั้งนี้ย้ำเตือนว่า แม้ภัยธรรมชาติจะไม่สามารถควบคุมได้ แต่มนุษย์สามารถเตรียมพร้อมป้องกันและฟื้นฟูชีวิตได้ด้วยความร่วมมือ ความอดทนและความเข้มแข็งการช่วยเหลือกันการฟื้นฟูชุมชน และการให้กำลังใจซึ่งกันและกันคือสิ่งที่จะทำให้ทุกชีวิตปลอดภัยและสร้างความหวังให้กับอนาคต